เดี๋ยววันนี้กินแกงเห็ดไปจะเล่าไปนะคะ ชีวิตตอนนี้ เอาไงต่อดีก็ไม่รู้ค่ะ ก็ได้ผักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ยอดฟักทองด้วยนะคะ <laughs> นะคะ ตอนนี้เครื่องก็ครบแล้วนะคะ มี จะใส่ยอดฟักทองด้วยค่ะ แล้วก็นั่นนะคะ ฟักทองแล้วก็บวบนะคะ อันนี้เป็นเครื่องต้มเห็ดค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ลวกเห็ดก่อนสัก สี่ห้า นาทีนะคะ ค่ะ พริกอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เห็ดเราลวกไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ เราจะใส่ผักอื่นลงไปให้ครบก่อนนะคะ โอ้โห เต็มหม้อเลยค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์นะคะ หม้อใบเล็กเกินไปนะคะ ก็เลยตอนนี้เปลี่ยนหม้อแล้วค่ะโอ้ยทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงเครื่องกันนะคะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็น้ำปลา แกงเห็ดขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ เอาแบบนี้ปลาร้าเข้มข้นเลยนะคะ อืม เดี๋ยวชิมค่ะ อืม เดี๋ยวเติมใบแมงลักลงไปก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ใบแมงลักก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ใส่ใบแมงลักให้หอมนะคะ อืม นะคะ เสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินแกงเห็ดกันค่ะค่ะ นี่เลยค่ะ แกงเห็ดผึ้งนะคะ ไอแกงเห็ดผึ้งหวานค่ะ อุ้ยขอบอกเลยค่ะ อยู่เมืองไทยไม่เคยกิน เพิ่งมากินที่นี่ พอลองกินแล้วติดใจเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยกินเห็ดผึ้งนะคะ ตัวเองก็เมืองไทยก็ไม่เคยกิน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาใหญ่นะคะ ก็ก็แกงเส้นอันนี้นะคะ ฟักทอง ยอดฟักทอง แล้วก็บวบหวานๆเลยนะคะ อยู่เมืองไทยก็เคยแต่ซื้อกินเนาะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนดอกอ่อนๆของเขาอย่างนี้นะคะ เขาจะมีความกรุบกรุบ อ๋อเดี๋ยวบอกก่อน เขาจะเป็นเมือกนะคะ เป็นลื่นๆนะคะ ลื่นทั้งทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าใต้ดอกของเขาเนี่ย แก่ๆนะคะ แก่ๆหรือเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย มันจะยิ่งลื่นมากเลย บางคนก็เอาออก ถ้าแก่ก็เอาออกอะไรเงี้ย แล้วถ้ากินขามันนะคะ เนี่ย ก็ขามันก็อร่อยค่ะ อืม อร่อยค่ะทุกคน แกงง่ายๆแต่อร่อยมาก <laughs> อืม ฟักทองมันมาก เป็นฟักทองไทยนะคะ ซื้อมา เดี๋ยววันนี้กินแกงเห็ดไปจะเล่าไปนะคะ ชีวิตตอนนี้ เอาไงต่อดีก็ไม่รู้ค่ะ อืม คือ มันเขาเห็ดผึ้งเนี่ยเขาลื่นนะคะ เหมือนเหมือนมะเขือ อืมเขาเรียกอะไรอะคะมะเขือลื่นนะคะมะเขือลื่นเวลาเราต้มแล้วมันจะมีเมือกมียาง เหมือนเลยค่ะ แล้วก็จะมีความนุ่มละมุนเคี้ยวไปนี่ละมุนในปากอะไรเงี้ยค่ะ อือหือเพื่อนๆทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ อืม <laughs> กินกับข้าวเหนียวนะคะ จานนี้เป็นข้าวสวย อืม ทีนี้เดี๋ยวจะเล่าค่ะ คือตอนนี้ที่ไปเรียนเนี่ย คือเป็นโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ เพราะว่า ภาษาก็ยังไม่แข็งแรง แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะทำงานอะไรเงี้ย ก็ไปเรียน ค่าเวลาไปก่อน ก็คนที่ไปเรียนเนี่ย ก็เป็นบรรดาคุณแม่ที่มีลูกเล็ก เพราะว่าถ้าเป็นลูกเล็กก็คือทำงานลำบากนะคะ ต้องต้องไปส่งลูกที่ อ่าเขาเรียกอะไรเนอร์เซอรี่ตอนเช้าอะค่ะ ก็แล้วก็ต้องไปรับตอนประมาณบ่ายสอง ก็จะทำงานลำบาก ก็จะเวลาจะไม่สะดวก ส่วนมากก็ไปโรงเรียนกันนะคะ คนที่มีลูกเล็ก คืออันนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า คุณแม่ไปโรงเรียน คุณแม่ก็ได้เงินเดือนด้วยนะคะ ก็ได้เงินเดือนด้วยก็ค่าเวลาด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนก็คือยังไม่ได้งานทำก็ไปเรียนค่าเวลา เหมือนตัวเอง <laughs> ทีนี้ พอ ไปทำงานนะคะ ช่วงปิดเทอมไปทำงานทำความสะอาด อ่า อพาร์ตเมนต์ของคนแก่นะคะ แล้วก็ชอบ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าได้เจอผู้คนได้พูดคุยกับคนแก่ คือแต่ละคนใจดีมากเลยค่ะ ระหว่างทำงานก็เอาน้ำเอาขนมมาให้อะไรเงี้ย แต่ละคนใจดีมาก พอทำงานแล้วก็รู้สึกแบบ อืม อยากทำงานอะไรเงี้ย ก็ ตอนแรกก็ตัดสินใจนะคะว่า เอ่อ ตอน ตอนที่ทำงานก็คิดว่าจะไม่เรียนต่อแล้ว จะพอจบ เพราะว่างานที่ทำเป็นงานช่วงซัมเมอร์ค่ะ เขา พนักงานเขาลาพักร้อน ก็เลยไปทำแทนเขา ทีนี้ก็ทำแทนพอหมด อ่า หมดรอบซัมเมอร์แล้ว ก็ว่าง ก็ตั้งใจว่าจะหางานทำ <laughs> แต่ว่าพอไปเรียนก็ชอบค่ะ ไปเรียนก็สนุกดี ก็เจอเพื่อน ก็นั่งเรียนก็สนุก ก็นึกถึงชีวิตตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ อาชีพคนที่มาอยู่ต่างประเทศที่ทำงานได้เนี่ย ก็มีไม่กี่อย่าง ถ้าจะทำความสะอาดทำงานโรงงานก็คือไปทำได้เลย หรือไม่งั้นก็คือ เรียนให้จบปเก้าค่ะ แล้วก็ไปต่อทางด้านสายอาชีพ ก็จะมี อ่า ทำอาหารดูแลคนแก่อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็คือว่า ตอนนี้นะคะที่โรงเรียนตอนที่ไปเรียนนะคะ ก็มีเพื่อนคนไทยเรียนประมาณ แปดเก้า คนนะคะ ทีนี้ก็มีเพื่อนสองคนแล้วนะ เอ้าไม่สองคนเนี่ยสี่คนแล้วที่ออกไปนะคะ สองคนเนี่ยออกไปได้งาน แล้วก็อีกสองคนเนี่ยออกไปเรียนอ่าเกี่ยวกับดูแลคนแก่ ทีนี้ตอนนี้ที่กินข้าวกลางวันด้วยกันเนี่ย ก็จะเหลือแค่ไม่กี่คน ก็จะเหลือประมาณสี่คนค่ะ เหลือสี่คน จากเมื่อก่อนนี้หกคน เนี่ยค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยชีวิตตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี จะหยุดเรียนแล้วไปทำงาน ก็จะได้เงินเยอะกว่านะ <laughs> หรือว่าเรียนต่อ ให้จบปเก้า นะคะ ซึ่งซึ่งซึ่งจบปเก้าก็สามารถเอาวุฒิ อาวุธปเก้าค่ะ เอาไว้ต่อวีซ่าถาวรอะไรเงี้ยได้ค่ะ ในอนาคตใช้ในอนาคตได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่งั้นก็คือก็ต้องเรียนต่อไปเลยทางด้านสายอาชีพ ซึ่งงานที่ ที่หาได้ได้แบบเขาขาดแคลนคนงานนะคะเขาขาดแคลนพนักงานเยอะๆเลยก็คือดูแลคนแก่ แต่ต้องขอบอกค่ะมันมันก็ไม่ง่าย มีเพื่อนไปเรียนแล้วก็บอกว่า อืม ยากมากโดนกดดันจากอ่าครูจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ ไม่ไม่ทุกเมืองนะคะ บางเมืองเพื่อนก็บอกว่าบางเมืองครูใจดีครูพูดให้กำลังใจมากอะไรเงี้ย โอ้พูดเรื่องชีวิตแล้วก็ทำให้กินไม่ลงเลย <laughs> เนี่ยค่ะนี่คือความ ความลำบากก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเรียกความลำบาก คือความยุ่งยากในการตัดสินใจของคนที่มาอยู่ต่างประเทศ ถ้าถามว่าไม่ทำงานได้ไหมได้ค่ะ ได้ลุงเบนก็สามารถเลี้ยงได้ สามีแต่ละคนก็สามารถเลี้ยงภรรยาเขาได้ แต่ถ้าคนที่มีงานทำอยู่ที่นี่ ก็สามารถต่อวีซ่าได้ถ้าวีซ่าหมดนะคะ เพราะว่าวีซ่าเนี่ยเขาไม่ได้แต่งงานแล้วไม่ใช่ว่าได้วีซ่าระยะยาว ช่วงแรกเขาให้แค่สองปี แล้วพอต่อต่อนะคะ พอหมดสองปีก็ต่อ ต่อรอบสองจะได้สี่ปี ก็จะได้แบบนี้ มันจะไม่ได้ตลอดชีวิต ถ้าอยากได้วีซ่าระยะยาวเราก็ต้องทำงานต้องมีงานทำ หรือไม่งั้นถ้าสามีตายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่มีงานทำเราก็ต้องถูกส่งตัวกลับเมืองไทยนะคะ นะคะก็เลยคือทุกคนที่มาอยู่เมืองนอกก็เลยต้องหางานทำนะคะจะแต่จะเห็นว่าบางคนเขาก็อยู่เฉยๆก็ได้เพราะสามีเขาเลี้ยงได้ แต่ว่าถ้าพูดถึงอนาคตเนี่ยทำงานก็ดีกว่าค่ะ อืม ตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะเอายังไง อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ ออฟฟิศที่ไปทำนะคะ มีคนดูแลคนแก่ประมาณ ห้าสิบ กว่าคน ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คน มีคนทำความสะอาด หก คน แต่ว่าใน หก คนนี้นะคะ เป็นสักสามคนที่จบทางด้านดูแลคนแก่ เคยทำงานด้านดูแลคนแก่ แต่ว่าออกมาทำความสะอาด ก็คือเพราะว่าเขา คืองานดูแลคนแก่เขาต้องทำช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็เข้ากะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทำความสะอาดเขาไม่ได้เข้ากะ ก็สบายนิดนึง <laughs> อืม ไม่เคยแกงก็แกงอร่อยได้นะคะ <laughs> กินแค่แกงเห็ดก็อิ่มแล้วค่ะ ซึ่งเวลาไปโรงเรียนนะคะ เพื่อนแต่ละคนนะคะ ทั้งคนไทยด้วยกันเอง ทั้งเพื่อนต่างชาติ เขาก็จะมาถามตลอด จบไป เธอจะไปเรียนต่ออะไร จบ อ่า มสามก็เลยเกรดเก้านะคะ เธอจะไปต่ออะไร จะเรียนด้านไหน ถามกันไปถามกันมาถามกันแทบทุกคนในห้องเลยค่ะ แต่ละวิชาก็ถามกัน เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่รู้ว่า ว่าจะเรียนอะไรดี จะไปทำงานอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่ามัน มันยากนะคะ คือภาษามันยาก งานดูแลคนแก่ที่ว่า อ่า เห็นตอนอยู่เมืองไทยก็คิดว่า โอ้โห คนไปทำงานด้านดูแลคนแก่ คนนั้นก็ทำงานดูแลคนแก่เหมือนจะง่าย แต่จริงๆถ้าอยู่เดนมาร์กยากนะคะ เพราะภาษาเดนมาร์กมันยาก เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องอาชีพงานดูแลคนแก่ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องเรียนว่า ถ้าจะ เอ่อ ทำงานดูแลคนแก่ต้องเรียนอะไรกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบอกว่าได้เงินเดือนด้วยนะคะ ตอนเรียน <laughs> อืม อืม เริ่มอิ่มแล้วค่ะ <laughs> ต้องขอสารภาพผิดตอนที่แกงใหม่ๆนะคะ แอบชิมไปเป็นถ้วยเลยค่ะ แอบตักไปชิม <laughs> แล้วจะตักสองรอบด้วยนะคะ
อืม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตักชิมนิดนึงนะคะ แต่ว่า อันนี้ตั้งใจจะแกงไปแจกเพื่อนๆกินนะคะ แล้วก็เอาไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนค่ะ เนี่ย เดี๋ยวตักชิมนิดนึง เนี่ยค่ะ อืม อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อือหือ
อร่อยเลยค่ะ อืม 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 อร่อยจริงค่ะ
อืม ตักอีกค่ะ ตักอีก ตักอีก เขากะว่าจะชิมแค่ไม่กี่คำนะคะ รสชาติเผ็ดจัดจ้านด้วย โอ้ยไม่อยากจะโม้เลย อร่อยค่ะ อร่อย เดี๋ยว
ก็เลยอิ่ม ก็เลย ก็เลยมา มากินหน้ากล้องได้แค่นี้ โอเค ยังไงคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสก็เนี่ยค่ะ จะเล่าเรื่องอาชีพต่างๆในเดนมาร์กนะคะ ชีวิต สะใภ้เดนมาร์กมาอยู่ที่นี่แล้วเป็นยังไงนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยจนถึงตอนนี้ก็จะค่อยๆเล่าไปนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวตักแกงเห็ดนะคะ ตักจะไปแบ่งเพื่อนกินค่ะ